คุณเรียกดิปลามานี่มานี่ มานี่ครับมานี่ครับ มาหาโอ้โหมาหาใหญ่เลยมาหาน้องปุญเพียบเลยเห็นปะ โอ้ย
หน่อยสิใช่
อ๋อเดี๋ยวตอนเย็นค่อยให้กันนะคะแม่เดี๋ยวกลัวมันตายค่ะ โอ้เรียกเอาปุญเรียกปลามานี่มานี่ มานี่มานี่เรียกมานี่มานี่มานี่ อันนี้มานี่โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โหปลามาหาน้องปุญละ
เอามือชี้สิลูกเอามือชี้มันจะได้มา
โอ้โห
เอามือชี้ลูก้
โอ ชอบชอบเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวต้องยืนนะ ไม่ต้องมือจุ่มลงไปนะลูก เดี๋ยวปลาตายอ่ะนั่งลง เอ้ยอ่ะนั่งลง นั่งลงเอ้ย เอ๊ะแต่แต่นั่งลง อ่ะนั่งลงนั่งลงไหมอ่ะอ่ะอ่ะปลาตายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปลากัดนะคะ
ปลาตายนะ เอ้ย เอาลงดีๆลงดี